มื้อนี้มื้องามยามดีได้ ไปขอเมเฮออ้ายทุกคน
พอได้
กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุคูสุคน สบายดีตอนเช้าทุกคน มื้อนี้มื้องามยามดีได้ ไปขอเมเฮออ้ายทุกคน อ้ายลุลุงนะ
ก็จังหอนเนาะลืมเปิดเอง
ฮะ ไปขอเมเฮออ้าย เพิ่นได้เมแล้วมื้อนี้ไปเบิ่งทุกคนอยู่บ้านดงธดานะอยู่ในเมืองโตเมืองพุ่นแหละกายในเมืองไปจักน้อยทุกคน
ชนเมือง
อืมอยู่โซนเมือง
บ้านสุดของเมืองที่เฮากับบ้านสุดของเมือง
อืม ไปสายอันผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้านะฮอดตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงทุกคนตอนนี้เนี่ย เก้าโมงครึ่งเลยเฮายังบ่ทันได้ฮอดซิเลยอยู่บอกเขาเลยนะเพราะว่าเฮากับการเนี่ยญาติลูกญาติเต้าเลยกะ งานอยู่พีก็หลายงานเลยกะ มาม่อนมาแล้วกะจักได้เมื่อบ่เคยไปชงห้องนะ หลายงานวันนี้นะสี่ห้างานพร้อมกัน ก็เลยบ่จักสิไปทั้งเรือดีทุกคน
สบายดีเด้อสบายดีทุกคนวันนี้พาสโมอ้ออันไปนั้นนี่แหละทุกคน
ไป เอางานนี้บ่
เอางานนี่แหละ
ไป
ช่วงนี้นี่เริ่มเลยทุกคนในตกเดินนี้มาแล้วเริ่มมีงานดองหลายทุกคนในบ้านนะกะ
ในเมืองพุ่นแหละ
เริ่มมีงานแต่งหลายคน พอจะขึ้นป้าเมื่อเลิกกับที่ขึ้นที่เกินนะ
การทุกคนช่วงนี้นะมีแต่ถ่ายตามบ้านตามเฮือนนี่แหละทุกคน เดี๋ยวเวลางานพอได้จังออกป่าไปตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงสามสิบห้าทุกคน ไป
ฮอดกูน่าสิสองโมงแรกเนาะ
ไปนั่นแหละ
คอยขาไป
มวยดอก ไปทุกคน เดินทาง ทุกคนคันขี่รถจักรมานี่ชอบพอดงานนี้บ่เป็นตาเอาเลยเคิงนะ แต่อย่างน้อยกับสาวโมก็ผ่านมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วทุกคนนะจังได้มีมือนี้ แต่ก้าวก็โหยุ่งโหยองคือเดียวนั่นแหละ เดี๋ยวนี้ก็ยังโหยุ่งอยู่คันบ่ได้เอารถใหญ่ไปคือกัน
ทางเป็นทางบ้านนี้
ทาง
ถนนบ้านเรา มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มีแต่ขี้ฝุ่นมีแต่ขี้ไง ผู้เลิกก็รับจนหูรับตา
ผ่านท้องสาว
อันนั้นนะบ่ ทุกคนเอ้ย ลุยบัดนี้ ตอนนี้พูด มาที่หอดในเมืองแล้วทุกคนตอนนี้ก็เวลาสิบโมงห้านาทีแล้ว พอดีไปหอดกินข้าวง่าย ไปพ่อเขาเห็นหน้าเห็นตา ว้าวต่อ
ตกมันตกเส้นบ่
อืม คนขับกันเนาะ คันคันบ่
คนขับโชเฟอร์ร้อยเด้อ
คันบ่มอนเมาเสือสมูขับเองได้ ถามถามผู้เมาแล้วมอนสตาร์ทบอลเลอร์มอน ก่อนหอดงานก็หิวข้าวทุกคน ยังไม่ได้กินข้าวเช้า เฮ้ยเอ๊ะแค่ว่า เอามอนเรียบร้อยแล้วทุกคน โค้งไรแล้วนะ อือฮึ
หมดพลังเหยียบเร็ว
พอแล้ว อืมแบบ ไปทุกคน
หาเลยไปเฮ็ดงานเลย
เฮามาทางเวบ้านดงธดาแล้วทุกคน แต่ยังผู้จักได้ก็เพิ่นนั่น ผู้สาวอยู่ทางเลยได้ เลาะไปตามทางนี่นะทุกคนเห็นบอลเลอรถลายแล้วจอด
เรามีงานหลายงานนี่ใช่
เฮาไปปัจจุบันไปเรื่อยเลยวะ ทางบ้านเขาก็คักอยู่ทุกคนมันบ่ได้เป็นขุมเลิกนะ ทางดินแดง
ทางบ้านสาวโมอยู่เนาะ
อืม โมคันทางวันนี้นะนานนานเซนเอ้ยนานเซนานเพได้แหละ ทางแดงคักตรงนี้ ดงธดาทุกคนเอ้ยสมูมาตั้งแต่บุญบังไฟใหญ่พุ่นเลย
เป็นทางไหนที่เฮ้ย
บ่ได้ทางนี้นะ
บ้านเลยจ้ะ
จัก อ้าวใหญ่ สากามาบ่ สากามาสากามาบ่ เออ ถ้าเฮาพร้อมเขานะเฮ้ย หลังหมู่ <laughs> ปะ ผู้ไปผู้แหนน้ำหลังลังอายล่ะผู้สาวหลายอยู่บ่ หมูมี อึดเนาะ สิ่งหลายได้มาบ่ บ่เห็นเนาะ ป้าทุกคนเอ้ยถ้าเฮาพร้อมหมู่นะเพราะว่ามาตำหลัง
หมอได้ท่าสักรอบละ
หลายเท่าแล้วนะ
บาทโอ้เป็นบ้าน
สิเดอร์ผู้แหน อันนี้นะไอ้ายสโม
ใจลายเด้อ
อันนี้เอ้ยไผ่
ใจลายใจลายเอ้ยใจลาย ตามมือนะดีไม่แห้ง
ย่ามากินแล้ว กินได้แล้ว
ฮะเวลานาทีการจะบ่จะจันคือฮอดความมวลจำความซึ้งนะดอกนอกพันนี้เนาะ
คนกระลายพอสมควรทุกคนเลย
เออกินข้าวกินน้ำรับประทานอาหารเที่ยงจากที่ เอ้ยฮักกันลี เอ้าจะเบา แพงใช่บ่ หอมดูไงหอมบังดูนี่
ขนาดบริษัทเกับสูงอ่ะ
ห้อย หอมบังดูเออโอ้ยครับ ฮักกันเถอะเอ้าเอาลงให้เพิ่นมาดิเออ เดี๋ยวนี้เป็นคู่ผัวเมียแล้วบัดนี้เนาะ
ระบง ระบงหอมพอแล้ว
สนุกสนาน สนุกสนานปฐมมาเลยกันนะ
เมื่อท่านทั้งสองมาต้องเป็นคู่กันแล้ว ได้เป็นผัวที่เมียแก้วแน่แล้วก็ควรสุขสันต์ บางห่วงชีวิตจิตใจไว้อกเดียวกัน ต่างก็ศรัทธายึดมั่นใฝ่ฝันพาวันวิวา พ่อแม่ญาติมิตร ต่างคิดต่อเติมเสริมสร้างช่วยเป็นพลาทุกอย่างให้สมดังปรารถนา ให้ผู้สมรสสมฮักสมดังกุลา พ่อแม่เพื่อนฝูงหัวหน้า ต่างก็มาให้อวยพรใส
ใจใส อยู่ไกลอยู่ไกล อยู่แดนใดยังคิดฮอดบ้านเฮา เสียงแคนเจ้าแล้วเอเก้าไป เอาห่วงใจเราเข้าเหนียวเสียงแคนเอาห่วงใจเราเข้าเหนียวเสียงแคน เอาขอเชิญเจ้าภาพสองไฟเกี่ยวกันได้เด้อ อยู่ไสเด จะเมืองบ้านเฮา อยู่บ้านเฮามีความฮักให้สนุกหัวใจในหอยยิ้มไมตรีเมตตาดีน้องพี่เรา เมตตาดีน้องพี่เรา ใจอยู่ไส อยู่ใกล้หรือไกล อยู่แดนใด คิดฮอดบ้านเฮา เสียงแคนเจ้าเราเอ่ยเต้าไป เอาหัวใจเอาข้าวเหนียวเสียงแคนเอาหัวใจเอาข้าวเหนียวเสียงแคน
มากะบ่ทันตอนนั้นผู้คอต่อเห็นทำทุกคน มาเฮากะอันคำคูณนำเจ้าสาวเจ้าบ่าวแล้วก็แล้วทุกคนเฮาบ่คัดคลิปคัด แล้วก็เฮากะเมื่อได้ได้บัดนี้นะ เดินทางเมื่อทุกคน
มือเนาะ
ไป เดินทางกลับบ้านบัดนี้โอ้รถเมื่อพร้อมกันหลายคนทุกคนเลยมีแต่ที่บ้านสมโม่เลย หลาย เขามาหลายทุกคนแต่ว่าเมื่อไหวมันมีหลายงาน เมื่อกินข้าวกินน้ำเยอะเฮินต่อทุกคนมาพี่กะ มากันกินหมดละ เมื่อกินแต่เฮิน ไป เดินทาง ภาพอยู่ภายในงานก็เฮาก็บ่ค่อยได้ถ่ายไปเลยทุกคน เพราะว่า
โม่ก็
เปิดเพลงอันนั้นเด้
โม่แต่เมา โม่ก็เมาหลาย
บ่ อันนั้นติดลิขสิทธิ์แต่นะเพลงอันโซไลเขาจะเปิดกะ ก็เลยบ่ได้ชูถ่ายให้เบิ่ง ไป ซื้อพี่เดมาไฟมินบ่นี่มาเอาเนิร์ดแล้ว ปุ้ยเอ้ย ปุ้ย
เอ้ยเอ้ยรถล้มรถล้ม
แต่ปุ้ยอ๋อ มาเถอะแล้วก็เอาไอ้ตัวปุ้ยตัวนี้ว่ะ ทุกคนเอ้ยมื้อเช้านี่ก็เอ็ดกินเท่านึงเอ้ยทุกคน เอ็ดกินตอนจะไปบ้านลุงธดานั่นแหละแล้วก็มาก็เอ็ดกินเอ็ดเท่านึง ขอบใจเชฟเปอร์หลายๆเด้อที่ฝากกุ้งตัวใหญ่ๆมาเฮอกิน เช้านี่ก็กินอิ่มแล้วทุกคน
ช่องเธอกินเนาะ
สองเธอกินจังได้หมด
บ่บ่ม่อนสิบ่ได้กินเนาะเช้านี้เนาะ
โอ้ยไม่ได้กินติ
อืมๆ
<laughs> มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน
สโม่ได้กินแล้ว มาทุกคนกินข้าวนำกัน กินกับกุ้งนะพอดีเซเปอร์เพิ่นฝากกุ้งมาให้ทุกคนเซเปอร์ซิโนเพิ่นฝากกุ้งมาให้สโมกินนะ บ่ม่อนก็กินนำได้ <laughs> เอาไว้กินแต่สโม
อืม ฟาร์มเฮอร์สโมได้
ขอบใจเซเปอร์หลายๆเด้อเบิ่งบ่ซิมก่อนเลยนะ
มาเด้อดูเด้อ มาแม่เด้อ ใช่ปะ
ตัวใหญ่ดีเนาะกุ้งนี่เนาะ
ปรุงลวกจิ้ม
ตัว ส่วนตัวสร้างซื้อของเขาตัวนั้นมันน้อยเนี่ย ตัวซื้อเอาตัวนั้นเลยน้อยซื้อมาจากสวรรค์ นี่รีบนี่ อาจารย์คุณซื้อได้ตัวนี้
เห็นมั้ย น้องรู้เดี๋ยวเฮ้ยเห็นมั้ย น่ะใครของเขา
ถ้าบ่ได้นะบ่ายสองครึ่ง คือน้ำลายน้ำลูก
อ่ะ อ่ะ
เพิ่นก็เยอะเพิ่นเนาะ เยอะบ่ลูก น้ำจิ้มมันแซ่บเลยเนาะ อือฮึ
โอ้ย
น่ายล่าบอก
อ้าว
อืม โอ้ย
อร่อยมาก
ไปงั้นลองมากินข้าวต่อเฮิรนเพื่อ
มันกินไหม มันกินย่างอยู่เนาะหามาเสิร์ฟเลย เอาไปเยอะ
ตอนไปบ่เยอะ ตอนไปบ่เยอะทุกคนเลย มาเฮิรนแล้วคือเยอะนะ ชอบน้ำอ่ะ
แซ่บอยู่ไหน
น้ำจิ้มคือ
โอ้โหยัง อืม อ๋อ <laughs> อย่าเอาลูกแต่จะกินได้
งะบ่ หมูคือนางกินโลเนาะ โอ้มันน่ะแซ่บเลยเนาะเป็นแบบมันๆนะไหม
อืมกินได้ปะลูก อ๋อ
อืมแล้วเราถึงกับข้าว ของกินนิ่มเนาะ
หมูนี่คืออ่อนเฮ้ย ใช่เขาไม่นำมั้ง ไงไปละ
บ่แซ่บ มันสามารถ
โอ้ เออ เมื่อละดิบนะ กินนะ
หืม